ก็ผมเป็นนักมวยที่อยากใช้อาวุธหลาย ๆ ทางหลาย ๆ วิธีอาวุธที่ใช้แล้วไม่ผิดกติกาผมก็อยากเอามาใช้อยากเอามาโชว์ครับแต่ว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่ง มันก็กล้าใช้เพราะว่า มันไม่มีอาวุธเยอะมันตัดศอกออกไปซึ่งเราก็กล้าออกเพราะว่ามันไม่มีศอกเราก็กล้าเตะกล้าใช้เพราะมันไม่มีจับเราก็กล้าใช้อะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างแต่วันนี้ก็ อืดครับต่อยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับเพราะว่า อืด
นะ
ครับอาวุธพอเขาเตะแล้วเราโยกได้เราไม่โต้เรายืนอืดอยู่ครับ
สองยกผ่านไปมั่นใจว่าชนะอย่าง
ก็สองยก ถามว่ามั่นใจไหมก็ ประมาณหนึ่งครับว่ามั่นใจครับเพราะว่ามวยวันถ้าไม่จบสามยกก็ ประมาทไม่ได้ครับคือ มีนับมีน็อกทุกยกครับ
แต่ยกสามนี่สังเกตว่าแสงอาทิตย์เขาเร่งมากเลยออกมาเหมือนกับว่าจะต้องต่อยให้น็อกให้ได้
ใช่ครับซึ่งยกสามก็ผมดูว่าน้องเขาก็เริ่ม แรงน้อยลงแล้วครับมันก็ทำให้ผม คือ ผมกับน้องแสงอาทิตย์อะคือ สภาพร่างกายเหมือนกันแต่ว่าแค่การวางแผนผมจะดีกว่าแค่นั้นครับผมชนะน้องได้เพราะว่าผมวางแผนมาดีกว่า
เราวางแผนดีกว่า แล้วก็ยกสามนี่เราใช้ท่ายกสี่เป็น back kick
ใช่ครับ
นะฮะเข้าไปที่ท้ายทอยเขาเหมือนนะฮะ ได้นับ
ครับ
สองครั้งเลยรู้สึก
ได้นับสองครั้งครับยกหนึ่งยกสามยกสองกับยกสามครับถ้าจำไม่ผิด
นะ